จกปลามันเลยพี่น้อง ขุด ต้นมัน มาขึ้นทำถนนครับ สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทั้งในยูทูบและก็ทั้งเพจครับกระผมใจหนูต้นคนบอกคนจากกับพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานโตคือเก่านะครับ <laughs> อันนี้ย้ายถนนนะครับย้ายถนน อันนี้ให้เป็นถนนสาธารณะเนาะอันนี้ เหมือนแต่เดิมนี่มันมีหนทางอยู่มันมีหนทางอยู่นะครับพี่น้องแต่บ้านนี้เพิ่นอยากเห็นเป็นสาธารณะแต่ของหน้าทั้งนี้เป็น เป็นอบต <laughs> อันนี้ สละที่หน้าเจ้าของให้เป็นทางสาธารณะครับ ก็ขึ้นถนนนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นถนนแล้วไอ้ทำการใส่ ลูกลังครับ แต่ว่า ก็เสียใจนิดหน่อย มันถือปลาปลามันครับแต่ว่าก็ฮอตตะปลูกหรอก อาจารย์ข้ามมือเก่าละ <laughs> หลังจากขุดห้วยเสร็จครับห้วยอยู่พูน ขุดห้วยเมื่อกี้นี่แล้วไปแล้วตัวที่สองนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะเก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บรายละเอียดของ ของห้างขึ้นเป็นรูปเป็นร่างไว้ให้มันตรงแล้วก็ ก็ ยางปัดยางเหยียบให้นะครับเหยียบเหยียบเอาน้ำหนักรถนี่ละว่ากันแล้วก็ค่อยสิเอา เอาหินนะครับ หินก็ได้บ่อหินพอดีนี่บ่อหินอยู่ต้นไม้นี่พี่น้องเพิ่นให้พอดีโอ้นะครับยกเจือขอบคุณอบตครับไล่ไปไล่มาอบตนี่รุ่นเดียวกันครับ <laughs> เรียนโรงเรียนเดชน้ำกันครับ มัธยมนะครับมัธยมต้นนี่เรียนรุ่นเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละห้องผมอยู่ห้องสุดท้ายกับห้องสิบสี่เพิ่นอยู่ห้องสาม มาไล่กันไล่ไปไล่มาครับ กับอบตเพิ่น โอ้ ผมก็มีหมู่เป็นอบตแล้วเด้บัด เอออบตบ้านนั่นกันรุ่นเดียวกันอีก ไล่ไปไล่มาเรียนรุ่นเดียวกันอบตสองบ้านครับ เป็นรุ่นเดียวกัน ได้เพื่อนเป็นอบต <laughs> อ่ะเดี๋ยวมากินเหล้าอบตดูดู <laughs> แต่ว่าก็เสียดายอยู่นิดหน่อยครับอันนี้ปลามัน ปลามัน ได้โจก โอ้ใจสิว่าอย่างไร อยากจะไหนเนาะอยากได้เนาะท่านอบต สละหน้าเจ้าของแหละเก็บเป็นทางสาธารณะครับ อันนี้จะเป็นถนนลูกรังนะครับโครงการขึ้นถนนใหม่ อาจารย์ข้ามเพื่อทำการดึง ตรงแล้วล่ะตรงเป๊ะ ทางสี่เมตรครับ ถนนกว้างสี่เมตรนะครับแต่ว่าป่ามันนี่เดี๋ยวออกจักหน่อย ฮะ อย่างไหนเนาะอยากได้เพิ่นว่าจะพึ่งจกไปไกลนะครับจกไปลุมไปลุมไปโหลดเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นเอามันออกแล้วเพิ่นจะเอา รถไถดันลงมาเพิ่นว่าเพิ่นมีรถไถเองนะครับ เฮาก็เอาตามที่ เพิ่น เอ่อ เอาตามที่เพิ่นอยากได้ล่ะเนาะเพิ่นว่าอย่างไรเฮาก็จัดให้ตามนั้น โอ้ไงเนี่ยหน่อยครับ อาจารย์คำสามร้อยก็เมตรครับ น่าจะเสร็จวันนี้ นะวันนี้ก็ น่าจะเสร็จครับในการขึ้นนี่แต่ว่าก็ต้องไปแล่นหินมานะครับแล่นหินมาลง หินลูกลัง มาลง พอลงเสร็จปุ๊บก็ต้องเกตบดอัดนะครับ จะได้เกตบดอัดให้ ให้มันแจบไปเลยเป็นทาง แดงทางไม้ทางลูกลังทางไม้ ก็ พูดตรงรถปิกอัพพุ่นครับมันมี สุดพุ่นมันมีทางแดงอยู่แล้วนะครับ ไปเชื่อมใส่ ตัวนั้น ตัวนั้นบ้านบ้านหน้าสีนวลนะครับ ฝั่งทางนี้เนี่ยเป็นบ้านบ้านฮองเตยเออ ผมก็ มาเห็นงานอยู่นี่ก็ บอกค่อยหูพื้นที่มาในดอกบ้านเพิ่นก็ได้ ขนาดตำบลติดกันนะกับบ้านตัวเองเออแต่ว่ามันก็หลายซอกหลายซอยเนาะบ่ได้ไปเบิดซุซอยเนาะ ไปเองแต่ห้อยเคยไปครับ ซ้ำกันก็แปลวหนูหั่นแหละ หนูเฮาเคยไปคลองใดเฮาก็ไปคลองนั่นครับ แล้วอันนี้ เราก็ ไม่ค่อยได้มานะ <laughs> ก็เลยบ่อยากคู่วันไหนบ่บ่ฮู้วันไหนครับ เอาบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ ช่างมันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฮู้พื้นที่ของตำบลนาเจริญไปหลายเติบแล้ว เอ่อ มาบอกถึงประเด็นร้อนครับ ประเด็นร้อนก็คือขออนุญาตบอกถึงประเด็นร้อน ไฟใหม่ไฟใหม่รถไฟใหม่รถแมคโครมาขึ้นทีมงานเสียบุญจันทร์ต้องขอแสดงความเสียใจครับ รถบ่มีประกัน โคมัสุนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นแปด โอ้ จอดไว้กะติดเถียงคนนะครับ ถ้าบอกว่าไฟช็อตก็ ก็ยังไงอยู่นะครับตามที่คลิปผมเดี๋ยวลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับกันบอกว่าไฟช็อตก็ตอนหาทุ่มเที่ยงคืนมันสิช็อตอยู่บ่นะ แต่กันบอกว่ามีคนมาจุดคนก็คือสิกล้าเข้าไปมองเฮือนคนนะ อืมย่านบ่ ก็คือสิมีไผเห็นน่ะนะ ก็ เอ่อรอเขาพิสูจน์หลักฐานอยู่แต่ถ้าจะบอกว่า เอ่อ เฮ็ดกันรุนแรงขนาดนั้นมันแม่นบ่มันบ่ได้ บ่ได้เป็นธุรกิจที่ตัดหน้าจนสิได้ไปเผารถกันนะครับพี่น้อง ก็วิ่งงานเที่ยวละสองร้อยไม่ได้มีอะไรมากมาย บ่น่าที่ บ่น่าที่เฮ็ดกันปานนั้นนะนะในความคิดผมนะครับ หรือไปมีปมอย่างอื่นหรือเปล่า ได้เบิดกูอย่าง ก็คือจะบ่เฮ็ดกันปานนั้นดอกอีสานบ้านเฮานะครับเพราะว่าสิ เผารถเผาลากันปานนั้นอยู่บ่ผมก็มา คิดพิจารณาอยู่ เห็นเพิ่น เห็นรถเพิ่นใหม่ ซึ่งพื้นที่มองหันเป็นเขตรับผิดชอบของ กับผมนะ <laughs> ในการออกตรวจแต่ว่าแต่ว่ามันอยู่นอกเขตนะแต่ว่ามันอยู่นอกเขตแต่ก็ กลางคืนนะเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ กันว่าแต่ว่าถามเจ้าของนาบอกว่าไหม้ทั้งอยู่ในหัวเก๋งก่อนเลย ไหม้ทั้งหัวเก๋งก่อน จังค่อยมาไหม้ ล่ามไปหม่องอื่น เอา โอ้โหขอสันนิษฐานพี่น้อง สันนิษฐานบ่ถึก ถ้าบอกว่า เล่นกัน เล่นหมายความว่าเผาของกัน ในเขตนั้นก็บ่มีผู้ใดเลยรับเหมาที่ต้องไปตัดหน้ากันแบบรุนแรงกันนะผลประโยชน์ไม่ได้หลายปานนั้นนะพี่น้องงานชาวบ้านเนี่ย เงินแค่หลักหมื่นอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเผากันหรอก ถ้าพูดถึง เออคันเงินระดับ หลายล้านนั่นสิก็ยังพอว่านี่ก็ แล่นดินเที่ยวละสองร้อยมื้อนึงก็สิได้มื้อละสองหมื่นหมื่นสองหมื่น บ่น่าเกินครับบ่น่าบ่น่าเฮ็ดกันนะนะ ผมก็เลย บอกประเด็นบ่ถูก บอกประเด็นบ่ถูกว่าเป็นหยังคือคือใหม่ ก็ไปเจอคนขับ อาจารย์เสี่ยงแต่ก่อนนะครับรถผมนี่แหละคันนี้ก็เคยขับอาจารย์เสี่ยงก็ได้เคยมาขับอยู่นำผมหลายปีนะครับสองปีสามปี คันนี้ก็เคยขับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะปานนั้นแกก็บ่ฮู้เรื่องเพราะว่าจอดรถไว้ว่ามีคนเฝ้า ไม่มีคนเฝ้าเลย แล้วก็ฝากเถียงนาเขาไว้ ก็เออแปลกขึ้นกัน เคสแรกในจังหวัดอุบลนะที่รถไหม้รถแมคโครไหม้เนี่ย เคสแรกเลย นะครับ เคสแรกแล้วก็เพิ่งมีเคสเดียว แต่ว่าก็พิสูจน์หลักฐานกำลังมานะครับเมื่อเช้านี้ผมก็บ่ได้อยู่เบิ่งนำคักปานใด ผมก็ฮู้ว่าโอ้ คันแม่นคนเผาก็จะเฮ็ดกันคักปานนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย หากินทับเส้นกันก็อย่าสิไปเผาของกันเถอะ เอาไว้ให้มันนี่ยืนเนี่ยงวดรถยังเหลือนะงวดรถแกยังเหลือตั้งล้านเอ็ดนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนทีนี้จะมาผ่อน กุญแจก็ใหม่โอ้กุญแจยังอยู่ ผ่อนกุญแจ โอ้ยพี่น้อง บ่อยากคิดสภาพว่ามัน คักปานไหนเนาะมันหมดอ่ะเออ ไปเฮ็ดกันปานนั้นมันถ้าคนรวยก็ใครแน่บ่ล่ะ นี่คนมันไม่ได้ ถ้าแก่รถแมคโครเห็นมีรถแมคโครกับมันว่ารวยได้พี่น้อง นี่งวดรถก็บ่ได้จ่าย เออสิถูกตัดสัญญาณมื้อใดก็บ่ฮู้เลย จักเป็นค่าลูกน้องจักเป็นค่าใส่ใจแต่ละมื้อแต่ละเว้นค่าน้ำมูกน้ำมันครับ ปวดหัวนะ เป็นเฒ่าแก่คนไม่ใช่ว่าเป็นเฒ่าแก่รถแมคโครไม่ใช่ว่ารวยนะ ถ้าคนเออมันก็มีหรอกมันมีคนรวยนะครับแต่ว่า แม่นแท้เฒ่าแก่มาใหม่รถแกก็เพิ่งซื้อได้สองปีอย่างเงี้ย เพิ่งซื้อได้สองปีแล้วก็ซื้อมือสองมาด้วย ยังงวดอยู่ล้านเอ็ดโอ้ไปสิไปดาวขั้นใหม่อยู่วะนี่ตาย ผ่อนทั้งคันเก่าผ่อนทั้งคันใหม่ไป ปวดหัวดิเนี่ยนี่ บ่จักสิว่าคือกันครับ เนาะ นี่แหละทำไมผมถึงบอกว่าให้นอนเฝ้าลูกน้องผมนี่ผมบอกว่า ยามกลางคืนเนี่ย จะไปใส่มาใส่กระซางเออคนหนึ่งไปอีกสองคนต้องอยู่รถ อยู่น้ำกันคนสองคนเป็นหมู่กันยังขี่ต้องมีสองคนนะอยู่รถ ไปยังคือบอกว่าให้มีสองคน ก็เวลานอนบางที อ่าอีสานบ้านเราบอกว่าไหลเถื่อมันไหล เถื่อมันนอนละเมอครับ เออ เถื่อมีคนปลุกคนเรียกเถื่อผีอำเถื่อผู้สาวมาข่มขืนอย่างประมาณนี้พี่น้อง ก็ถึงบอกว่าให้มี อย่างน้อยสองคนนะอยู่รถ เถื่ออย่างสิละก็มันช็อตระบบ มันก็จะได้เห็นเออไฟไหม้อย่างนั้นสิ ขวดถังดับเพลิงก็มีไว้ในรถ นะครับ ทำการฉีดพ่น เออเข้าตรงที่ ได้เอา เดี๋ยวค่อยถ่าพิสูจน์ครับว่าเป็นยังไงขอบคุณพี่น้องที่ตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งครับเจอกันคลิปต่อไปครับโชคดีไม่ใช่อำลาพระจากพี่น้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับ